สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงและก็เรียนรู้สมุนไพรไปกับโจนะท่านผู้ชมก็จะมีความรู้มากมายบางคนสมุนไพรที่ว่านี้นะครับเป็นสมุนไพรที่หลายๆคนปลูกไว้หน้าบ้านนะครับและก็ไม่รู้คิดว่าเป็นแค่ไม้ประดับเห็นปลูกงามๆเลื้อยขึ้นไป นะครับตามเถาวัลย์ต่างๆมากมายแล้วก็นะครับบริเวณตัวบ้านก็มีท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่นะครับมีรูปทรงที่เป็นเหลี่ยมๆแปลกมากนะครับเป็นข้อเป็นปล้อง เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับนะครับ กระดูกพรุนกระดูกแตกหักหรือแม้แต่กระดูกซ้น เราก็จะมาพูดกันเลยท่านผู้ชมว่ากระดูกแตกหักและกระดูกพรุนเนี่ยหรือแม้กระทั่งกระดูกนิ้วซ้นหรือก็แล้วแต่นะครับมีอาการต่างๆมากมายอาจจะเกิดจากการกระทบกระแทกนะครับกระแทกกระทั้นแม้แต่เกิดจากการนั่งลุกเดินนะครับขับรถไปชนโน่นชนนี่กระดูกแตกหักได้เร็วแต่บางคนนะท่านผู้ชมก็คือนั่งลงนะครับหรือแม้แต่เดินไปโดนชนอะไรนะครับกระดูก หกล้มเนี่ยก็แตกหักได้ง่าย ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับกระดูกแตกหักนี่แหละ นะครับกระดูกพรุน มันก็มาจากหลายๆสาเหตุนะท่านผู้ชมสมุนไพรที่ว่านี้เป็นสมุนไพรที่มาแก้เกี่ยวกับปัญหาของกระดูกพรุน ไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่านะครับ หลายๆวัยแต่วัยที่ส่วนมากก็คือในวัยทองไปแล้วท่านผู้ชมก็คือกระดูกก็จะมีปัญหานะครับกระดูกพรุนล้มลงก็คือแตกหักได้ง่ายสมุนไพรที่ว่านี่ก็คือสมุนไพร เพชรสังฆาตติดตามไปชมเลยครับ วิธีการกินการใช้เราจะใช้สมุนไพรเพชรสังฆาตก็คือในรูปแบบของแคปซูลแล้วท่านผู้ชมแคปซูลหนึ่งจะมีนะครับขนาดบรรจุประมาณ250มิลลิกรัมนะครับเราจะกินอย่างไรท่านผู้ชมเราจะกินครั้งละประมาณ2แคปซูล3เวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับอันนี้คือโจได้ทำให้เห็นว่า รูปร่างหน้าตาของนะครับเพชรสังฆาตเป็นอย่างไรนะครับส่วนที่เป็นแคปซูลคือเขามีการบรรจุแล้วส่วนมากก็คือขายตามเน็ตตามอะไรมากมายแต่เวลาเราจะเลือกซื้อเราก็นะครับเอาจากที่โรงพยาบาลที่เขาผลิตทางด้านสมุนไพรและก็เป็นที่แน่ชัด มีความน่าเชื่อถือได้จะดีกว่าท่านผู้ชมอันนี้ก็คือในการเลือกซื้อ สมุนไพรนะครับที่เป็นแบบแคปซูลนะท่านผู้ชมต้องมีที่มาที่ไปและก็น่าเชื่อถือได้นะครับกินครั้งละประมาณ2แคปซูลแคปซูลหนึ่งจะบรรจุประมาณ250มิลลิกรัมกินอยู่3มื้อนะครับเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารนะครับ สามารถกินได้นะครับกินทุกๆวันได้ท่านผู้ชมอันนี้นะครับก็คือเราสามารถลดขนาดกินลงได้นะครับวันละ1แคปซูลก็ได้ครั้งละ1แคปซูลก็ได้ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับกระดูกพรุน กระดูกแตกหัก นะครับด้วยการกินแบบแคปซูลหรือแม้กระทั่งนิ้วซ้นนะครับ วัยทองต้องนึกถึงนะครับสมุนไพรทางเลือกสมุนไพรเพชรสังฆาตชะงัดนักแหล่สิบอกให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามในการใช้สมุนไพรทางเลือกสมุนไพรเพชรสังฆาตในการกินวันละ2แคปซูล หรือลดมาครั้งละประมาณ1แคปซูลก็ได้1แคปซูลก็จะมีในการบรรจุ250มิลลิกรัม กิน3มื้อนะครับ3เวลาก็คือเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารเราจะไม่เป็นโรคกระดูกพรุนแม้แต่เดินแม้แต่เกิดการอุบัติเหตุนะครับกระดูกของเราก็จะแข็งแรงนะครับกระดูกแตกหักก็นะครับมีการบำบัดด้วยสมุนไพร ที่บรรจุในรูปแบบของแคปซูลแล้วสมุนไพรเพชรสังฆาตชะงัดนักแหล่สิบอกให้